มาพบกับน้อง
ข้ารู้ แต่เท้าวางใจได้
โยเกิร์ตจ้า
ฉันจะไม่ยอมคงที่ตั้งแต่เช้าอยู่แล้ว
วันนี้นะคะน้องโยเกิร์ตก็จะมารีวิวเครื่องสำอางของหนูเอง
คุณหนูคุณหนู
คุณหนูในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว
เจ้าทำอะไรไป
ให้ดูนะคะ
มีคนมาเจอเจ้าอย่างนั้นเหรอ รุ่งเช้าวันนี้วังหลวงมีคนมาส่งของกำนัลมาและไปสอบถามมาแล้วว่าคุณหนูไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่ปัดแก้มค่ะนี่นะคะที่ปัดแก้มของแท้นะคะ
เสือเต๋อเป็นห่วงคุณหนูมาก
นี่นะคะ
ข้าก็กลับไป
เปิดนะคะ
คงไม่ใช่เหรอ ไปกันเถอะ
ก็
ทักทายท่านพ่อสักหน่อยท่านจะได้ไม่ต้องกังวล
แล้วก็อย่างนี้นะคะดูนะคะ เวลาใช้นะคะ ให้ทำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะใช้ไปเลยค่ะ
เชิญเลย
นี่นะคะ ต่อไปนะคะ
เสี่ยหนิงคารวะท่านพ่อท่านแม่ด้วยความเคารพ
ที่ทาตานะคะ ทำไปเลยค่ะ
เออ
ก็
เอาละกลับมาก็ดีแล้ว
ลองเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในวังหลวงรีบเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหน่อยสิเจ้านี่นะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้เจ้าต้องบอกกับบ้านหน่อยสิ
ประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ เออที่ปัดแก้มค่ะ
ทั้งข้าและแม่ของเจ้าพี่สาวเจ้าอีกคนเป็นห่วงเจ้าแค่ไหน
เออ เปิดยังไงอ่ะ นี่นะคะ
เจ้าคงไม่เข้าใจแล้วสิ
ใส่ไปเลยค่ะ
ว่าในวังมีสหายร่วมเรียนหลายคนทำไมเกิดเรื่องกับเจ้าหญิง
ใส่ไปเลยค่ะ
เลยนะ ท่านควรจะถามนางไม่ใช่เหรอ
สวยมากเลยนะคะ
ว่านางทำอะไรลงไปกันแน่
นี่นะคะได้หน้า
เอาเถอะนะ
ได้หน้ามันเลยค่ะ
ข้าก็ถามอยู่ไม่ใช่เหรอ
ต่อไปนะคะ มารีวิวลิปสติก
ว่า ตอนนั้นถ้าถึงไม่อยากให้เกิดเรื่องวัง
นี่นะคะลิปกลอส
ด้วยนิสัยของเจ้าน่ะ
เอาไว้ทา
มีแต่จะก่อเรื่องไม่เกรงกลัวใคร
อย่างนี้นะคะถึงจะสวยนะคะใช้ไปเลยค่ะ
ดูสิเกิดเรื่องขึ้นมากลัวใช่ไหม
นี่นะคะ ใช้ไปเลยค่ะ
ข้าอุตส่าห์กำชับเจ้าอยู่บ่อยครั้งให้รักษากฎอย่างเคร่งครัด
ทั่วหน้าทั่วตาเลยนะคะ มันจะทำให้
เจ้าล่ะ
หน้าทำให้ปากเราดำทุกวันเลยนะคะ
เอาแต่หูทวนลม ข้าว่านะคุณหนูรองเจ้าช่วยคำนึงถึงชีวิตตัวเองบ้างก็ได้นะ
นี่ใช้ไปเลยค่ะ นี่นะคะ
อย่าทำให้คนทั้งบ้านต้องเป็นห่วงกังวลแบบนี้เลย
นี่นะคะที่กรีดตาค่ะ
ให้ข้าได้สบายใจหน่อยเถอะ
ในสายตาของท่านแม่
แค่นี้นะคะ
อะไรก็ความผิดข้าทั้งนั้นเหรอท่านทำให้ข้าเคร่งในทุกครั้งเลยจริงๆ
ทำไปเลยค่ะรีบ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 
เจ้ากล้าพูดจาแบบนี้กับแม่เลยเหรอ
เอาหน้าเอาหน้าไม่ต้องพูดแล้วพอแล้วหลิงเอ๋อเจ้าเพิ่งกลับมาคงจะเหนื่อยมากพักผ่อนก่อน
ถ่ายอีกนะคะทำไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะ
นี่สบู่ไว้ให้
เสร็จแล้วนะคะ ฉันให้คุณค่ะฉันให้
ดูนางสิ
ฉันให้เธอค่ะ
นางสินางเป็นยังไง
เอาแล้ว
ฉันแถม
พูดน้อยๆหน่อยได้ไหม
ครีมกันแดดแปดสิบแปดหมื่นอันนะคะ
นี่ ดูสองคนนี้สิ นี่มันแมวกับหนูหรือเสือเจอกับหมูกันแน่
แล้วก็ครีมอันนี้นะคะ
ต้องมาถูกอีกฝ่ายถึงจะจบใช่ไหม
ยี่แปดสิบแปดบาทนะคะให้เลยค่ะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะสาธุ